ครับอันนี้ก็อยู่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับหลวงพ่อกำลังฉันข้าวอยู่นะครับวันนี้ใครจะมางานกฐินวัดป่าวังน้ำเย็นมาได้ครับเจอผมวันนี้นะครับผมมานอนเมื่อตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับผมเข้ามานะ ก็มาช่วยงานหลวงพ่อไปเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็ยังอยู่อีก ใครมาอย่ามาเย็นมากนะครับ น่าจะช่วงบ่ายๆนะครับผมถึงกลับนะครับมาก็มาช่วงเช้าอะนะครับบ่ายๆเย็นๆนะผมค่อยเดินทางกลับที่ราชบุรีพรุ่งนี้ต้องสิทธิ์เหมือนเดิมนะครับอันนี้บรรยากาศหลวงพ่อกำลังนั่งฉันอยู่นะ ใกล้ๆนี่นะครับ หลวงพ่อฉันอยู่ ด้านหน้านะครับเมื่อคืนผมก็นอนอยู่บริเวณนี้นะครับมาดูเหรียญนี่ฝากเหรียญไหมเอาเหรียญสักหน่อยดีกว่าเอามาเช่าที่วัด <coughs> มา อันนี้เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างรถพยาบาลนะครับรถพยาบาล ใช่ไหมจัดสร้างเพื่อ ซื้อรถพยาบาลให้กับโรงพยาบาลใช่ไหม จำนวน22ล้านนะครับอันนี้ใครจองได้นะครับเนื้อทองคำน่าจะหมดแล้วมั้ง
หมดแล้วครับ
นำเลิกหมดแล้วก็เหลืออยู่ผมแนะนำเหรียญเงินนะครับหลังเรียบมี จานหลวงพ่อด้วยนะครับหมดยังไม่รู้รุ่นนี้
ยังครับ
สร้างประมาณกี่เหรียญนะครับ
หลังเรียบเจอ168 เหรียญ
168เหรียญนะครับเผื่อใครจองก็ ใครเข้ามาจองที่วัดได้นะครับ รุ่นหนุนดวงไม่ใช่หนุนดวงรุ่นไหนนะ
หนุนดวงใหม่
อ๋อหนุนดวงใหม่รุ่นหนุนดวงใหม่นะครับรุ่นหนุนดวงใหม่นะก็คือเอามาสร้าง เอามาซื้อรถพยาบาลนะครับนะส่วนรวมนะครับอันนี้เจตนาการสร้างดีนะครับเจตนาการสร้างดีผมชอบพระที่ เจตนาในการสร้างนะครับผมนะเอาง่ายๆว่าก็ไม่ได้พาณิชย์นะครับรายได้ก็ ซื้อรถพยาบาลให้กับโรงพยาบาลนะครับฝากรุ่นนี้แล้วกันนะครับหนุนดวงใหม่แล้วกันนะครับหนุนดวงใหม่ อันนี้ก็บรรยากาศตอนเช้าๆชาวบ้านเขาก็จะเข้ามาเลย ดูรอบๆวัดก็ได้มั้ยแต่ว่า <coughs> เมื่อคืนก็นอนกุฏิบริเวณนู้นแหละครับผม นอนหลับสบายครับ ไปกินร้านไหนนะมโหฬารนี่ตอนคืน มโหฬารครับไปก็ครัวปิดหมดแล้วครับ <coughs> อะไรนะ
มาเขาพูดกันเลยทีเดียว
วาวุ่นเลยจุดธงจุดธูปไปเลยครับเพราะเจ้าของเขาออกข่าวดังครับของเก่า มี คนมาเยอะทุกวันนะครับมาแต่เช้าหลวงพ่อแจกทานแต่เช้าเลยนะครับ อันนี้ วัดใหญ่สวยสวยสดงดงามครับไม่ต้องห่วง
พอได้บัญชีร่วม
เรื่องคือเดี๋ยวผมให้ครับเรื่องชีร่วมบุญนะกฐินนะครับ อันนี้ก็ตูติครับเมื่อคืนนอนนี่ครับกุฏิฝั่งนี้ลองดูได้นะครับ นอนเนี่ยนะครับผมนอนเบอร์3สบายครับไม่มีผี <laughs> สบายไม่รู้ว่าหลบไปหลับไม่รู้เรื่องไม่รู้นะครับอันนี้นกอะไรนกแก้วใช่ไหมหรือนกอะไร <coughs> นกกระไก่นะ วัดใหญ่มากครับดูวัดนะครับให้ดูวัดแล้วกันใครไม่เคยมาเที่ยวได้ครับ ผมมาบ่อยครับผมมาบ่อยมากเลยนะครับมาบ่อยมาก หลวงพ่อ
3 คนดูแล้วครับ
83แล้วเหรอโอเคครับ เช้าแต่เช้าไงแต่เยอะกันครับอันนี้ก็โบสถ์หลวงพ่อครับโบสถ์100 ล้านเนาะดูครับใหญ่มาก ใหญ่จริงครับโบสถ์100 ล้าน นะ ทุบพับเลย ก็มีท้าวเวสอยู่บริเวณด้านหน้าด้วยครับมาไหว้ได้นะครับใครที่นับถือยักษ์อะไรต่างๆกันนะครับ นะหลวงพ่อสร้างอยู่สองฟากเลยนะครับผมว่าฟากนั้นก็ใหญ่แล้วนะครับ ก็คงไม่มีเกจิองค์คือเอายากมากแล้วกันนะครับที่มีเกจิสักองค์หนึ่งสร้างทุกอย่างเป็นไม้นะครับ ผมให้เป็นวัดที่สวยที่สุดเลยนะครับในเมืองไทยที่เป็นไม้ก็ว่าได้เลยครับเพราะไม้แต่ละชิ้นนี่โอ้โหอลังการงานสร้างครับมาดูได้แล้วกันครับใหญ่จริงวันนี้ผมอยู่นี่ตลอดนะครับอยู่นี่ตลอดเข้ามาได้นะครับเข้ามาได้เข้ามาทักทายกันอยู่กับหลวงพ่อแหละนะครับอยู่กุฏิหลวงพ่อเลยใครเข้ามาหาหลวงพ่อก็เจอผมแล้วนะครับผมก็
สวัสดีอาจารย์พี่ขุน
โอเคอาจารย์พี่ขุนนะได้สวัสดีสวัสดีสวัสดีพรุ่งนี้รับลูกศิษย์เหมือนเคยนะครับถึงจะมางานบุญนะครับแต่ก็ไม่ลืมกลับไปรับลูกศิษย์นะครับวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับพรุ่งนี้ก็มากัน แล้วกันนะครับไม่ต้องจองคิวนะครับอันนี้ผมมาร่วมสร้างมากฐินนะครับหลวงพ่อสร้างพระนั่งเมืองสูง168 เมตรนะครับ งบ700 ล้านใช่ไหม
700 ล้าน
700 ล้านครับ
7 ปี
700 ล้าน7 ปีครับปีละ100 ล้านโอ้โห ต้องหาให้ได้เดือนหนึ่ง10 ล้านนะครับ เดือนหนึ่ง10 ล้านนะครับผมว่าโอ้เยอะมากเลยนะครับแต่ดูวัดอลังการครับ นี่โบสถ์100 ล้านเลยนะครับใครที่ ชอบไม้นะครับมาดูได้นะครับนางมงนางไม้ต่างๆนะเมื่อวานนี้ก็เป็นงานพุทธาภิเษกนะครับจบไปแล้วนะครับเหรียญรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อนะครับเหรียญของขวัญนะครับ แล้วก็มีชาวบ้าน มีประชาชนมากันพึบพับเลยนะครับเยอะมาก
คุณการสวัสดีค่ะอาจารย์
<coughs> สวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับดูท้าวเวสขององค์ปู่อะไรกับหลวงพ่อแล้วกันนะครับวันนี้
เราบอกว่า ให้อาจารย์จบ ไอ้
ฮะเจ้าหวย
กลุ่มเรียนให้หน่อย
โอ้ยเหรียญอะไรวะเนี่ย อันนี้นะครับ อันนี้ก็พระเวสสุวรรณนะครับผมนะของที่หลวงพ่อนะครับเป็นสำริดนะครับดูแล้วสวยสดงดงามนะครับ ของทางวัดเดี๋ยวก็มีหลายองค์มากมายเลยครับ1 2 3 4 5ต่างๆมันลานอยู่ด้านหน้านะครับ <coughs> ใครเคยมาแล้ว ก็อาจจะเห็นคุ้นชินนะครับแต่บางคนยังไม่เคยมาก็มาเที่ยวได้นะครับพระป่าพระกฐิน2 วันนะครับวัน นี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้บ่าย 3ใช่ไหมงานฉลองกฐินใช่ไหมแห่บ่าย 3 โมงเย็นนะครับ มาได้ทันนะครับเสาร์อาทิตย์นี้มากันเยอะแล้วกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับผม